ครับผมตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงที่หมายแล้วนะครับผม นี่แหละครับคือชีวิตประจำวันผมด้วยนะครับ แล้วก็ ผมก็จะหานะครับผมร้านที่อร่อยและถูกนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ อยู่ตรงไหนแถวไหนนะครับ ให้ผู้ชมได้ชิมกันนะครับหากท่านผู้ชมผ่านไปผ่านมาก็ แวะได้เลยนะครับ ถ้า เห็นคลิป สารพัด Channel ถูกแล้วอร่อยนะครับผม นี่ถึงแล้วครับ ผัดเผ็ดหมูป่านะครับผม ผัดเผ็ดกบนะครับผมจานละ30 บาทนะครับผม ไปดูนะครับว่าจะอร่อย แค่ไหนนะครับ นี่นะครับผมท่านผู้ชมครับ เราจะมากินผัดเผ็ดหมูป่านะครับผมเนี่ยทำใหม่ๆเลยนะครับ สั่งได้เลยนะครับ มีกบมีหมูป่านะครับผม ดูบรรยากาศนะครับ นี่คือถูกแล้วอร่อยนะครับผม
กบมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมากิน โอเค
ร้านเปิดทุกวัน
ทุกวันครับหยุดวันอาทิตย์ครับ
ร้านเปิดทุกวันหยุดวันอาทิตย์ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิด2:30ครับ เวลาปิดไม่แน่นอนครับ แล้วแต่
โอเคนะครับ
ต้องโทรมาก่อนครับ ถ้าเข้ามา
ครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชม
เบอร์062ครับ6565152
ครับผม
โทรมาสอบถามก่อนได้ครับ
ครับผมร้านตั้งอยู่ที่ถนนบางปลานะครับ แยกออก จาก พุทธสาครตัดใหม่นะครับผม ก็ทะลุสวนส้มบ้านแพ้วได้นะครับ เส้นนี้ ถ้ามาจาก ทาง สมุทรสาครนะครับผม ก็จะร้านก็จะตั้งอยู่ซ้ายมือ นะครับผมนายเบิร์ดนะครับผม อาหารป่า นะครับ พี่ทำกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ไม่ถึงปีครับ
ไม่ถึงปีนะครับผม
ใช่ครับ เอาเมื่อก่อนทำงานบริษัทนะฮะ นี่ออกมาก็
อ๋อ
มาทำเป็นของตัวเอง
ครับผม
ดีกว่า
ตรงนี้ก็ เทศกิจมาเก็บค่าที่
ไม่มีครับอันนี้ที่เจ้าที่ครับผมเพราะว่าผมอยู่
อ๋อไม่มี อ๋อเสียให้เจ้าของที่
ใช่ครับ
อ๋อ พออยู่ได้ไหมพี่ขายกับข้าวเนี่ย
พออยู่ได้ครับแต่ช่วงนี้ก็ลำบากหน่อย
ครับผม
ครับ
มันอย่างว่าแหละคนมันไม่กล้านั่งไงนะ
ใช่ครับ แต่เขตนี้นั่งได้บ้างแล้ว
เอ
แต่ต้องก็คือต้องรักษาสุขภาพ
อ
เว้นระยะห่างเอาหน่อย
น่ากินมากครับท่านผู้ชม ครับผมท่านผู้ชมผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้เลยนะครับผมถนนบางปลานะครับผัดเผ็ดหมูป่านะครับผม
เบอร์โทรศัพท์ 062-656-5152 ร้าน นายเบิร์ดอาหารป่า
อร่อยมากครับท่านผู้ชมสุดยอดถูก แล้วอร่อยนะครับคลิปหน้านะครับผมสารพัด Channel จะพาท่านผู้ชมไป กินอะไรไปชิมอะไรนะครับ ตามไปดูนะครับผม
ครับผม ร้านนายเบิร์ดอาหารป่านะครับผมมีเมนูคือ ผัดกบกับ ผัดหมูป่า นะครับผมเน้นนะครับผม ทำจานต่อจาน นะครับผม ก็ 30 บาท ถือว่าไม่แพง นะครับผม
ท่านไหนก็แวะเวียนมาแล้วกันนะฮะอาหารป่า
ครับผม
เอามาเส้นบางๆครับเลยเบนโดมา300 เมตรอยู่ซ้ายมือนะครับร้านนายเบิร์ดฝากด้วยแล้วกันครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ทำสดๆเลยนะครับผมทำใหม่ๆนะครับจานต่อจานเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เบอร์062ครับ656 5152
ครับผม
โทรมาสอบถามก่อนได้ครับ
กำไรพออยู่ได้ไหมพี่
พออยู่ได้ครับ
พออยู่ได้นะครับผม
ครับผม เพราะผมขายราคาแค่
30 บาท
30 บาท ถ้าไข่ดาวก็40 บาท ถ้าพิเศษไข่ดาว50 บาท แล้วเป็นกับข้าว60 บาทแค่นั้นครับ
ครับผม
ครับผมลูกค้าอยู่ได้ผมอยู่ได้พอครับ
ครับ
เศรษฐกิจอย่างนี้ช่วยๆกันไปครับ
ใช่ครับโอ้โหสุดยอดมาก ไอ้นี่มันถนนไหนพี่เขาเรียกอะไรร้านพี่อยู่
เส้นบางปลาครับ
ถนนบางปลานะครับท่านผู้ชมเห็นคลิปนี้แล้วนะครับผมใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมได้นะครับผมผัดเผ็ดหมูป่าผัดเผ็ดกบนะครับ30 บาทนะครับท่านผู้ชมแล้วดูนะครับผมทำสดๆเลยนะครับ
ของผมทำจานต่อจานครับจะไม่ผัดค้างไว้
โอ้โห โอเคเลยเนี่ย สดๆเลยท่านผู้ชม30 บาทมีไข่ดาวเพิ่ม40 บาทถูกต้องไหม
ครับ ครับผม
ถูกแล้วอร่อยสารพัด Channel ก็จะตามไปชิมนะครับ
ครับผมท่านผู้ชมผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้เลยนะครับผมถนนบางปลานะครับผัดเผ็ดหมูป่านะครับผม
ครับผมสารพัด Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับผม คลิปต่อไปสารพัด Channel จะพาท่านผู้ชมไปชิมอะไรถูกแล้วอร่อยที่ไหนนะครับผมก็ ฝากไว้เช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆของสารพัด Channel ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้สารพัด Channel ได้ ทำคลิปวิดีโอ ต่อๆไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน นะครับผม สำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
อร่อยมากครับท่านผู้ชม สุดยอดถูกแล้วอร่อยนะครับ